ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมอง ครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอ้ายอย่าใจดำ ฮู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอ้ายอยู่นางรอง ไอ้ลูกหมู ม่วนบ่ แม่ร้องเพลงให้ฟัง ม่วนบ่ <laughs> ร้องเพลงให้งัวฟังพี่น้อง มีความสุขตามอัตภาพเนาะจ้ะ นี่แหละวิถีชีวิตข้อย อยู่แบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ ให้อาหารงัวยามมื้อแลง วันนี้มีทั้งอาหาร มีทั้งหญ้าสดหญ้าแห้งเนาะพี่น้อง <laughs> มีทั้งหยวกกล้วย <laughs> เนาะ ไอ้ลูกหมูเนาะ แซ่บบ่ อร่อยไหมอ่ะ หึ อร่อยไหมลูกหมู ลูกหมูหรือลูกงัวนี่ ลูกหมูหรือลูกวัวนี่ หึ มีทั้งมาม่าสดมาม่าแห้งละมื้อนี้ เอากินให้มันอิ่มนะ กินให้มันอิ่มเด้อ กินให้อิ่มนะ ให้ทั้งหญ้าสดหญ้าแห้งละมื้อนี้ ตอนเช้าก็ให้ไปแล้ว ฟางแห้งหนึ่งสองก้อนเนาะ น้ำก็สิใส่ให้ประมาณนี้เนาะ ใส่กระบะเดียวกันนี่แหละจ้ะ มันบ่มีอันกระบะหลายหน่วย เขาก็กินนำกันคือเก่าล่ะ ฉลาดเป็นกฎนะพวกเธออะ ดูสิเนี่ย เบิ่งเปียง ก่อนนี้เพิ่นบ่กิน เพิ่นเดอออก เพิ่นกินแต่หญ้าสด เห็นบ่ ความฉลาดของเพิ่น ฉลาดบ่หมู่เจ้าว่า ใครบอกว่าสัตว์โง่ บ่แม่นเด้อพี่น้อง สัตว์บ่ได้โง่เด้อ อย่าเปรียบเทียบว่าไอ้ควาย ไอ้สัตว์อะไร อย่าไปว่าเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ได้โง่เด้อ เขาเป็นสัตว์ก็จริง แต่เขาบ่ได้โง่เนาะจ้ะเนาะ